ดาวดำโดยจอมมารน้อย บริหารจัดการมหาอุทกภัยใต้นายกอนุทินสอบตก ไม่แปลกที่ถูกมองว่าเป็นแค่พระรอง มหาอุทกภัยใน 9 จังหวัดภาคใต้สร้างความเสียหายหนักหลายพื้นที่สงขลา อย่างสิงหนคร สทิงพระ กระแสสิน และระโนด ยังจมน้ำ ส่วนความเสียหายที่หาดใหญ่ถูกจับตาเป็นพิเศษทำให้รัฐบาลและนักการเมืองเร่งลงพื้นที่ แต่กลับถูกวิจารณ์หนักว่าบริหารจัดการไร้ประสิทธิภาพ จุดที่ถูกตำหนิมากที่สุด คือการจ่ายเยียวยาก้อนแรก 9,000 บาท วันที่ 1 ธันวาคม ประชาชนต้องต่อคิวถ่ายเอกสารเป็นแถวยาว ทั้งบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านและรูปความเสียหาย ทั้งที่ควรตรวจสอบได้ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว หนักสุดคือข้าราชการด่านหน้าต้องรับความกดดัน เพราะกลัวผิดระเบียบ และถูกสตง.ตรวจสอบ เมื่อสื่อกระหน่ำเสนอ อธิบดีปภ.ต้องรีบชี้แจงว่าใช้แค่บัตรประชาชนก็เพียงพอ ตามด้วยโฆษกรัฐบาลที่อ้างว่านายกอนุทินพูดแบบนี้ตั้งแต่ 30 พฤศจิกายน แต่ในความเป็นจริงประชาชนจำนวนมากยังติดปัญหา ทั้งกำหนดแจ้งความเสียหายที่สั้นเพียง 3-5 วัน ทั้งที่หลายบ้านยังจมน้ำ บางคนยังต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล ไม่สามารถไปแจ้งสิทธิ์ได้ ความโกลาหลเกิดขึ้นทั่วพื้นที่ ผู้คนเสียเวลาต่อแถวทั้งวัน แทนที่จะกลับไปล้างบ้าน ปัญหาเหล่านี้สะท้อนการทำงานแบบแก้ผ้าเอาหน้ารอด และขาดการวางแผนล่วงหน้า ทั้งที่นายอนุทินเคยเป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวง โดยเฉพาะมหาดไทยมานานกว่า 2 ปี หากมีศักยภาพจริง หลังลงพื้นที่ควรเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ทั้งปภ.การคลัง ปกครองท้องถิ่นและสตง.เพื่อเคลียร์ข้อกฎหมาย ออกหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนและสั่งการเป็นลายลักษณ์อักษร ก่อนน้ำลด ความโกลาหลจะไม่เกิดเลย ท้ายที่สุดอธิบดีปภ.ต้องออกคำสั่งใหม่ว่าไม่ต้องใช้เอกสารใดนอกจากเลขที่บัตรประชาชน 13 หลัก ขณะที่สตง.ก็ย้ำว่าความเดือดร้อนประชาชนต้องมาก่อน ไม่แปลกที่สสเดชอิศขาวทองจะเหน็บว่านายกอนุทินเป็นได้แค่พระรอง สายตามองนายกแต่หูฟังเนวิน และหลายคนก็เห็นพ้องว่าหากบริหารจัดการได้ไม่ถึงมาตรฐาน ก็ควรลาออกพร้อมทีมงาน เหมือนที่แกนนำพรรคตัวเองยังเคยแนะนำผู้นำท้องถิ่นว่าทำงานให้เสร็จ ขอโทษประชาชนแล้วลาออกไป ประชาชนทั้งประเทศคงไม่ขัดข้องกับข้อเสนอนี้อย่างแน่นอน